มาครับพี่น้องลาบครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับมื้อนี้พบกับผม VC20 Channel นะครับผมมื้อนี้ผมสิมากินลาบครับผมลาบแล้วก็ย่างเนื้อครับผม ถ้ามีเสียงอะไรขอรบกวนขออภัยนะครับผมมีเสียงข้างหลังด้วยมีเสียงรถด้วยครับเพราะว่าใกล้ถนน นะแล้วก็กะเพราครับผมกะเพราเหลือจากเมื่อคืนครับ แล้วก็ผัก หอมแดงกระเทียมครับ มาพี่น้อง ครับผมสวดลาบก็เลยมาแล้วครับ กะเพราครับพี่น้อง มันระบายแก่ๆ เด็ดเด็ดมาบ่เบิ่ง บ่ได้เบิ่งครับพี่น้องฟ้าวเก็บไว้สิเรียนออนไลน์ไปแล้วมาครับ มันเมืองหนักครับ กะเพราสดนั่งนานกะเพราเนาะ ลาบครับ ยายเฮ็ดครับแซ่บ มา ผมอาจสิกินบ่เบิดนะครับเพราะว่า เก็บให้ผู้ใหญ่เพิ่นกินตอนเที่ยง มันกินกระจกกระแจกจักหน่อยเพราะมันอิ่มครับ แต่ ผมก็บ่เลือกคักปานใดเขาเจ้าก็ท้วงอยู่ว่าให้กระต่ายบ่ มันให้คน ผู้เฒ่าท้วงอยู่มันแก่ กินเด็กครับ ปิ้งหมู หมู หวานโคตรหวาน เหมือนหาโพงอ่ะ จั่วครับ หวานผัก หวานไปเลยหมู มา ASMR ดังๆครับบัดนี้รถบ่มีแล้ว ASMR หมู ผักครับ มาครับพี่น้องลาบครับผม งบพักก่อน เอาพี่น้อง บ่เบิดดอกครับว่าเก็บไว้กินตอนเที่ยง อิ่มพร้อมแล้ว ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ Subscribe กดดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมโอเคบาย